นะครับผมนะครับ พ่อเปาเขาทำหน้าที่ตรงนั้น เเขาก็ควรจะได้รับเงิน แต่ได้เงินมากน้อยเนี่ยเป็นข้อตกลงของ คนที่ขาย กับคน เป็นนายหน้าไปขายให้นะครับ นะครับชัดเจนนะนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มาเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับจากคุณส้มพรชัยนะครับผมนะครับคุณมนทาครับคุณตุ๊กครับสวัสดีครับผมนะฮะ คุณนรินทร์ครับผมนะครับ อ่านะฮะ คุณเล ไวกี้กีบอกว่าแต่ดูเกมสี่ปีตั้งแต่เขาเป็น YouTube คนที่สองที่เข้าไปติดตามชีวิตลุงเขาก็ช่วยเหลือลุงป้าหลายอย่างอยู่นะคะแต่ว่ายอมรับว่าเขามาทำ YouTube หารายได้แต่เรื่องนี้เขาไม่พูดตรงๆเฉยๆน่าจะช่วยแม่นกสักบาทหนึ่งโอเควิธีคิดของคุณ คุณรอ คุณรอไวกี้ใช่ไหมฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเอออันนี้พูดถูกครับพูดถูกจริงอยู่ ขนาดลุงยังบอกว่าลุงยังตัดแกไม่ขาดหรอก นะเพราะว่าอยู่กันมานาน มันต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ ทำดีในระหว่างกันแหละครับ ถูกครับ นะครับแต่ทำไมจึงมาทำเรื่องนี้ปัญหาคือคือ ทุกคนจะออกจากลุงได้เสมอนะทุกคนจะออกจากลุงได้ตลอดเวลา แต่อย่า อย่ามาแว้งกัดได้ไหม อย่ามาโจมตีจะมาด่ามาทอได้ไหม ทุกคนพร้อมที่จะออกจากลุงป้าได้ตลอดเวลานะครับ เพราะท่านไม่ได้มาเขียน สัญญาท่านไม่ได้มาเขียนสัญญา ท่านไม่เคยมาลงสัญญาสัจสัตยาบันกับลุงสักหน่อย จะไปไหนก็ได้คุณอยากไปเมื่อไหร่ก็ได้วินาทีไหนก็ได้ สิ่งที่คุณได้ไปจากลุงป้าเยอะแยะ อย่าบอกนะว่าไม่เคยได้สักบาท ได้ในความหมายนี้คือได้ในการอาศัยชื่อลุงป้า ถ้าคุณไปด่าไปว่าลุงป้าวันใดวันหนึ่ง เขาจึงเรียกว่าไอ้เนรคุณไงครับเพราะว่าคุณเคยได้เงินทองจากลุงป้า จากอาศัยลุงป้าจากอาศัยสถานการณ์ของลุงป้า อาศัยชื่อลุงป้า ไปนั่งไลฟ์นั่งพูดคุยอยู่ในพื้นที่ของลุงป้า แล้ววันหนึ่งคุณมาทำให้ลุงป้าเสียหายเนี่ย มันไม่เรียกว่าเนรคุณได้ยังไงใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ เนี่ยหลายตัวที่ออกไปด่าลุงป้าเนี่ย มีคนหนึ่งครับไม่อยากเอ่ยชื่อเสนียดปาก ตอน ไป ฉลององค์ปู่ครั้งแรก ไอ้นี่มันเข้าไปตอนก่อนฉลององค์ปู่ ไปอยู่กับลุงป้าเลย ไม่กลับบ้านเลย ไปนอนอยู่กับลุงป้าไปเล่นอยู่กับลุงป้าไปอะไรอยู่กับลุงป้าถ้าจะบอกว่าตอนนั้นเขาทำดีกับลุงป้านี่อ้าวถูก ไปเดินไปพระธาตุพนมกับลุงป้า ได้เงินเดือนทีละแสน แล้วตอนนี้มันไปด่าลุงป้าไปว่าลุงป้านี่เขาเรียกว่าเนรคุณไหมล่ะ มาใส่ลุงป้ามายืนทำอยู่ที่ลานองค์ปู่ลุงป้า ใช้ชื่อลุงป้า แคปชั่น ลุงป้า แล้ววันหนึ่งมาด่ามาว่าลุงป้าถือว่าเนรคุณไหมเหมือนกัน ทำไมไม่ออกไปถ้าคุณจะออกไปอ่ะวันหนึ่งคุณผลประโยชน์ได้จากลุงป้าน้อย เอฟ ซี ไม่ดู ไม่มีเรื่องที่จะคุยคุณก็ออกจากลุงป้าได้ ส่วนบ้านคุณรถคุณอะไรคุณได้มาจากตอนมาอยู่กับลุงป้าไม่ใช่หรือ แล้วเงินที่ได้เดือนละแสนเดือนละสี่ห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยเอาไว้ไหนเอาไปไปไปฝังดินเหรอคุณไม่เคยได้ประโยชน์ไม่เคยได้กินได้อยู่ไม่เคยได้เอาเอาไปรักษาตัวเอง ไม่ให้แม่อ่าให้พ่อให้แม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้เพิ่มกำลังวังชาของคุณเลยเหรอ นะครับ ถูกต้องไหมแต่นั้น จะออก จะออกจากลุงป้าเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่ เหตุผลของคุณที่จะไปโกรธเกลียดลุงป้าเพื่ออะไร เออออกไปเลยออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทำไมคุณจึงเกลียดชังลุงป้าแล้วแว้งมาแว้งมากัดลุงป้า คุณลองไปฟังเพลงพี่สุดาเนี่ย พี่สุดาน้ำ ไปแว้งกัดเขาตอนมาเนี่ยแทบจะกราบตีนทุกคนนะ ตอนเข้ามาแทบจะถ้ายูทูบเบอร์ถ้า เอฟ ซี อยู่ตรงหน้าคุณคงกราบตีนยูทูบเบอร์แสนคน คุณคงต้องกราบตีนอ่า เอฟ ซี อ่ะ คุณคงต้องกราบตีน เอฟ ซี ที พี เนี่ย สี่แสนห้าแสนคนนะคุณจะกราบตีนเขาไหวไหมล่ะ ตอนคุณจะเข้ามาเนี่ย แทบลากเลือดเข้ามา ทำไมถึงเข้ามาหาลุงอ่ะ ก็ที่อยู่มึงไม่พอแดกไง ที่อยู่มึงมันไม่ไม่พอแดกไงกูจะพูดอย่างนี้ แล้วตอนนี้มาแว้งกัดเขาอะ ถูกต้องไหม ถ้าที่อยู่คุณด่าลุงป้าต่อคุณพอแดกคุณทำไมมาหาลุงป้า ก็เพราะว่าคุณมาเพื่อจะต้องการอาศัยใบบุญ อาศัยใบบุญลุงป้า วันหนึ่งไม่สบอารมณ์ไม่พอใจออกไปแว้งกัด ลุงป้าไม่สามารถไปปกป้องใครได้หรอก ลุงป้าก็อยู่ของลุงป้า ลุงป้าปกป้องครอบครัวเขา แต่เราเห็นว่าลุงป้าเป็นคนดีเราก็มายืนหยัดเคียงข้างลุงป้า จะให้ลุงป้ามาปกป้องผมเหรอ ลุงผมไม่มีรายได้เลยลุงมาปกป้องผมหน่อยที่ มันไม่ใช่หน้าที่ของลุงป้า เออ จะมาแว้งกัดลุงป้าอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้เนรคุณ ไอ้ระยำ เวลา จะด่าลุงจะด่าป้ามึงนึกถึงตอนมึงละเหเล่ร่อนมาหน่อย เหมือนผีไม่มีสารน่ะ เหมือนผีสัมภเวสีไม่มีที่ไม่มีอาหารแดกกลาง ระหว่างทางอ่ะ ต้องไปแย่งเขาแดก พอมาอยู่กับลุงป้าดีวันดีคืนดีวันดีคืน หมู่บ้านอย่างนั้นอย่างนี้มีรถมีนั่นมีนี่มีเงินเก็บ วันหนึ่ง ความไม่แน่นอนมาถึง อ้าวกูเกลียดลุงป้ากูด่าลุงป้า ถ้ามีคนแบบนี้แล้วมีคนไปเชียร์นะ ผมให้คุณเลือกคำพูดของคนที่เชียร์คนนี้ดู ทุกคนนะฮะที่ด่าว่าลุงป้าเนี่ยให้คุณเลือกคำพูดว่าใครไปเชียร์เขาต้องเป็นคนยังไง ใครเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับกดหัวใจรัวๆหน่อยครับ พวกเราไม่มีวันทิ้งลุงป้า อย่าให้อาจารย์ของขึ้น <laughs> พี่สดาครับอย่าให้อาจารย์ของขึ้น ต่อไปถ้าคนจะเคยด่าลุงป้าแล้วมาหาลุงป้าเนี่ย ต้องให้ เอฟ ซี ที พี มายืนเรียงแล้วให้มันกราบตีนเลย เอฟ ซี ที พี มีสักแสนคนก็ให้มันกราบตีนทั้งแสนคนก่อนค่อยมาเป็นยูทูบเบอร์ดีไหม มันจะได้สำนึกว่าโอ้กูกราบ กูกราบเยอะมากตีนน่ะกูเมื่อยจริงๆ กูไม่กล้าออกไปจากลุงป้าแล้วกูเข้ามาใหม่กูจะมากราบตีนใหม่เป็นแสนคนเนี่ย ให้มันนึกถึงหน่อยให้เป็นคนต้องมีคือพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงครับ สั่งสอนเรื่อง อ่าการ ผู้มีอุปการะคุณคือผู้มี มีบุญอ่ามีอันนี้กับพวกเรามี เขาเรียกว่าเราต้องตอบแทนเขา เขามีอุปการะคุณกับเรามีความกตัญญูกับเขา ไม่ใช่กตัญญูด้วยกันเข้ามาด่ามาว่าคือการกตัญญูของมึงเหรอพ่อแม่มึงสอนอย่างนั้นเหรอกตัญญูด้วยกันมาด่าเขา พ่อแม่คุณอาจจะเป็นคนดีแหละ แต่คุณเนี่ยไม่ฟังเขาเองว่าเขาสอนอะไร นะครับ อ่านะครับ คุณสุรีน่าก็ใช่ฮะ เมื่อกี้ท่านได้ฟังเนี่ย ผมได้ยินกับหูเลยว่า เอ่อเหมือนลุงจะพูดกับ กับลูกของจอคุณจมอ่ะ คุณหมื่นทิพย์อ่ะ ท่านบอกว่า ยังไงอ่ะ ลุงกับพ่อพ่อแม่คุณเนี่ย ตัดขาดกันไม่ได้หรอก น่าจะพูดฝั่งเดียวหรือเปล่าผมแน่ใจว่าลุงพูดฝั่งเดียวหรือเปล่าว่าลุงตัดขาดพ่อคุณไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่ยังฝังใจในทางที่ทำดีในระหว่างกันก็มีเยอะ ลุงตัดขาดไม่ได้หรอกลุงพูดอย่างนี้ เพิ่นว่า เทปนี้ผมหาไม่เจอคำนั้นผมฟังมาแล้วจะเป็นใครแล้วแต่ครับ ที่คุณเคยมาได้ดิบได้ดีกับลุงป้า ได้เงินได้ทองมากมาย ความไม่แน่นอนมันก็มีขึ้นมีลงดวงคนอ่ะมีขึ้นมีลง ไม่ใช่วันหนึ่งคุณดวงตกแล้วคุณไปเกลียดลุงป้าแล้วไปด่าลุงป้า นะครับ ผมว่าเป็นคนที่ไม่ดี นะครับ ถ้าคุณไม่มาจากลุงป้าด่าลุงป้าแบบถาวรเลยด่าลุงป้าแบบสม่ำเสมออยู่ฝั่งตรงข้ามลุงป้าอย่างสม่ำเสมอเออคนพวกนั้นยังน่าคบกว่า เออเขาโกรธลุงป้าเกลียดลุงป้าเขาก็ยังโกรธเกลียดลุงป้าเสมอต้นเสมอปลายเออ ส่วนพวกเรารักลุงป้าเสมอต้นเสมอปลาย เราก็รู้จักเขาว่าเออคนนี้มันด่าลุงป้าเสมอต้นเสมอปลายเออยังดี มันก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่ที่ไม่กลับกอกไปมา หมักไหลก็เหมือนกันหมักไหลก็เจอเรื่องนี้เหมือนกันแม้มันจะกลับกอกไปมา ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเอง ใครก็ได้ครับถ้ากลับกอกไปมาเนี่ย เราจะเอาจุดไหนว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยมันยาก ดังนั้นคนพวกนี้ มันก็เลยต้องอยู่ที่เวรกรรมของมันเนี่ยที่มันกลับกอกไปมานะครับ ดังนั้นล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่ง เขาเพิ่งทำให้ลุงเนี่ย รู้สึกไม่ดีอ่ะ โชคดีที่เรื่องนี้ เรื่องนี้มันชัดเจนว่าลุงไม่ใช่คน มันออกมาไวว่าลุงไม่เกี่ยวข้อง ลุงไม่เกี่ยวข้อง นะนะฮะชัดเจนนะนะเห็นไหมของขึ้นเลยของขึ้นแล้ว <laughs> ผมพูดถูกไหม เออเวลาจะด่าลุงเนี่ย ให้นึกถึงตอนคุณได้ดิบได้ดีกับลุงด้วย เหมือนกันเนี่ยมาอยู่กับลุง ใช้ชื่อลุงหากินนั่งไลฟ์สด ใกล้ๆลุง มาตลอด นะครับแบบเนี้ย มันก็ต้องมีจุดหนึ่งจุดใดที่เห็นว่าลุงมีประโยชน์กับเขาลุงมีอุปการะคุณกับเขา ลุงให้เงินไป ดูแลรักษาคนในครอบครัวมาตลอด สามสี่ ปีเนี่ย นะฮะ คุณยังกล้าแทงข้างหลังหักหลังเขาเหรอ นะครับ คำว่าเดินตามเป็นคนสุดท้ายจะไม่ลืมบุญคุณ จะไม่ทำร้ายลุงลืมหมดแล้วนั่นเห็นไหมเขาจำได้ เอฟ ซี จำได้แม่นนะ เอออย่างที่คุณมารีว่าเนี่ยจำได้แม่นเลยเห็นไหมอย่าพูดอะไรไปถ้าปากพล่อยๆอย่าพูด ถ้าไม่มีสัจจะอย่าพูด พูดแล้วมันเสียเนี่ยพูดแล้วทำไม่ได้มันเสียหายนะครับโอ้โห อาจารย์ของขึ้นไม่เคยเห็น <laughs> เนี่ยมันมาเจอของไอ้บัก บักเทพเนี่ย ผมจำได้ฮะ ตอนไปเฉลิมฉลองครั้งแรกเนี่ยเขาเปลี่ยนใจ เขาแบบเจียมเจียมนะเขาเจียมเจียมแบบ แบบ แบบคนแบบไม่มีพิษมีภัยอะเจียมเจียมมากเจอใครไหว้หมด ฝากตัวด้วยครับด้วยครับก็คือเขาเคยว่าลุงป้าก่อนนี้แต่เขาเปลี่ยนใจ ทีนี้เขาไปแบบ แบบคนแบบ แบบโอ้โหเป็นปุยนุ่นเลย แบบไหว้ทุกสิ่ง ที่วิ่งผ่านน่ะเพราะว่าเขาคิดว่าพวกเราคงจำเขาได้ไหว้หมดอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก็คือเราก็เมตตาเลยทุกคนก็เมตตาเออดีแล้วสำนึกสำนึกได้แล้วมาอยู่ข้างลุงป้า มาช่วยงานลุงป้าทุกคนรักเขาเลย ทุกคนรักเขาเลย นี่คือ เอฟ ซี ที พี พวกเราเนี่ยจิตใจเป็นแบบนี้แหละครับ จิตใจไม่กระด้างกระเดื่องจิตใจให้อภัยได้ไว แต่วันนี้มันกลับไปด่าอีกแล้ว มันควรไหมล่ะ นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้ด่าเป็นชุดนะ ผมซัดเลยทีเนี้ย นะ สงสารลุงป้าคือ อีก อีกสองศาลมันก็ยังไม่จบคดียังจะมีเรื่องใส่ร้ายลุงอีกใช่ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ นะคุณชอบชอบนะ ทำไมลุงเนี่ยต้องเจอแต่มารแบบนี้มารผจญแบบนี้เนี่ย ดีที่ว่าล่าสุดเนี่ย อ่ามันมีประเด็นชัดเจนแล้วก็ให้เห็นว่าไม่ใช่ลุงและให้เงินหายไปแต่มันก็ทำไมไม่พูดความจริง ทำไมมันไม่พูดความจริงพูดความจริงแล้วตายเหรอ เออ ใครจ้างไม่ให้พูดความจริงเหรอ ไม่เข้าใจ คือถ้าคุณยืนหยัดเคียงข้างลุงป้าคุณต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่คุณรักลุงป้าบ้างสิ เออ ก็พูดเคลียร์ให้จบ หรือเงินเข้าตา เงินที่ขายได้มัน มันหกหมื่นเองเนี่ยคุณอยู่กับลุงป้าคุณได้มากกว่าหกหมื่นคุณเคยได้เดือนละเป็น แปดหมื่นเก้าหมื่นเนี่ยคุณเคยได้เดือนละแปดหมื่นเก้าหมื่นน่ะ ทำไม ลุงป้าไม่เคยขอแบ่งรายได้ยูทูบเบอร์ของพวกคุณเลย ได้เท่าไหร่เท่านั้น มาถ่ายลุงป้ามาพูดคุยเคียงข้างลุงป้าลุงป้าเคยขอเงินรายได้ของพวกคุณไหมล่ะไม่เคย นะฮะ กดให้อาจารย์แล้วค่ะขอบคุณมากครับ อันนี้คุณควรให้เขาไม่ใช่ให้ลุงนะครับลุงไม่ได้เรียกร้องของคุณนะคุณมาอยู่ในที่เขาเขาไม่เคยเก็บเงินเขาไม่เคยคิดอะไร แต่คุณควรให้คนที่ ลงทุนสร้างให้ คือแม่นกพอดีแม่นกเขาอยู่ในประเทศไทย แล้วเขากำลังป่วยพอดี เอออยากได้สัก ห้าพันก็ได้เป็นค่าหมอ หรือสักหมื่นก็ยังดีจากหกหมื่นนะ นี่คือที่ไปที่มาแล้ว ไม่รู้คิดอะไรอ่ะสมองคิดแวบเดียวยังไงไม่รู้อ๋อ โอนให้ลุงช่าง ก็คงคิดว่าผู้ใหญ่ใจดี คงไม่ไป จู้จี้ ไม่ไปสอบถามอีกมั้งว่า โอนให้ลุงช่างทำไม ก็คงคิดว่าผู้ใหญ่ใจดีคงไม่กล้าไปถามเอาเงินจากลุงช่าง ก็จะเป็นสุญญากาศเป็นสุญญากาศ ถ้าเป็นสุญญากาศอย่างนั้นแสดงว่า เรื่องนี้มันก็จะไม่ดังขึ้น หมายความว่าเขาก็ได้ห้าหมื่นเต็มๆหักแค่ ค่าในหน้าได้ห้าหมื่นไป แม่นกก็ไม่ต้องเอาสักบาท ลุงเขาไม่เอาอยู่แล้ว ลุงเป็นสุภาพบุรุษพอ แต่ในที่สุดลุงก็ซวย แม่นกก็ซวย ไม่ต้องเอาลุงมาเกี่ยวข้องก็ได้ลุงก็บอกลุงไม่เกี่ยวข้องเลย เออ ก็บอกแม่นกก็ได้ว่าเออผมผมยังไม่โอนนะครับ เพราะว่าขายขายได้แค่นี้นะแม่นกแต่ผมยังไม่โอนนะ ผมขอเอาไปใช้ประโยชน์ก่อนตอนนั้นเองทำไมไม่บอกนะ ลุงไม่ควรจะเกี่ยวข้อง แต่พอแดงขึ้นเรื่องมันแดงขึ้นระหว่างแม่นกกับลุงมาคุยกันอ้าวแดงขึ้น แทนที่จะเรียกขอโทษรีบขอโทษ อ๋อผมลืมไปผมนึกว่าผมโอนให้ผมขอโทษครับผมลืม เอ่อผมผมโอนให้บัญชีตัวเองครับ ผมขอโทษผมโอนผิดนะฮะเนี่ยผมไปดูแล้วผมโอนเข้าบัญชีตัวเองคุณก็พูดสิ เออนะครับ คุณตุ๊กครับสิครับนะครับคุณวิ อากาวิดานะครับผมคุณ เอ เอส เนาะคุณทวีครับเงินที่แม่นกขอคือเงินแม่นก เอ่อเขาเดือดร้อนใช่ฮะคุณทวีฮะงงมากคือถ้าแม่นกไม่เดือดร้อนเนี่ยแม่นก ท่านเป็นคน มีแต่ให้อยู่แล้วครับแต่เผอิญว่าท่านเนี่ยเดือดร้อน ท่านก็อยากได้เงินส่วนนี้บ้าง มันจำเป็น นะครับ เมื่อกี้ผมพูดล้อเล่น กับตาจอครับแกเคยพูดว่าผมจะเป็นคนสุดท้ายอ๋อ <laughs> อ๋อโอเคเอาเอาไปแต่งเพลงดีไหมเนี่ย พี่โซดาพี่โซดาเอาไปแต่งเพลงเลย ผมเป็นคนสุดท้าย ถ้าจะแทงขอคนสุดท้าย <laughs> เอาเลยนะ สองทุ่มสองทุ่มวันนี้ปล่อยเพลงนี้เลยนะ ผมเป็นคนสุดท้าย แม่นกผมจะเป็นคนสุดท้าย เอาเลยปล่อยสองทุ่มนะ <laughs> นะ เออเราฟังเราฟัง คุณแม่วิไลครับคุณยายวันนะครับสีครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับ คุณมะลิครับคุณแอนนี่ครับผมนะคุณนวรัตน์คุณธัญรัตน์นะครับ คุณชอบชอบเนาะนะครับ คุณชมพู่บอกว่าบุคคลที่อยู่มานานจนทำให้ลุงและป้ารักเชื่อใจไว้ใจมากแล้วคนอื่นผูกพันเหมือนครอบครัว แล้วยัง ตัดกันไม่ขาดเนี่ยนะครับลุงพูดเนี่ยผมผมซึ้งเลยคำนี้ คือลุงบอกว่า พูดกับลูกของเขานะว่า ลุงเนี่ย ตัดพ่อคุณยังไม่ขาดหรอกยังไม่ตัดกันไม่ขาดหรอก อ่าแบบนี้ ก็คืออยู่ด้วยกันจนเป็นครอบครัวอยู่กันนานน่ะไปอยู่กับลุงตลอด ตั้งแต่กกอกจนถึงตรงนี้นะครับ ลุงบอกว่าตัดไม่ขาดหรอก จมลูกและลูกในละคุณของแท้โอ้ ความลับไม่มีในโลกเรื่องจริงเปิดเผยใช่ครับเรื่องกรณีแบบนี้มันเป็นเคสที่ ที่มันเป็นแบบว่าจุดใต้ตำต่อ เผอิญว่าเนื่องจากผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศไทยไง ถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศนอกเนี่ยอาจเรื่องนี้อาจจะไม่อาจจะ อาจจะไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ คุณวรัญชกรครับคุณมนทันอ่าคุณบุญทันนะครับผมคุณนางร่วมนะครับสิครับถ้าไม่ขายคงไม่มีเรื่องใช่ครับ เงินมันมาฮะ มันมีเงินมาเกี่ยวข้องมันก็เลยมีปัญหาเลยครับ เงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะ ลุงป้าเจอแต่คนในละคุณจะเชื่อใครได้อีก นะครับ สวัสดีครับแอดจำนงครับผมนะครับ คุณอภิรดีสิครับเขาไม่เคลียร์ใช่ครับยังไงก็ไม่เคลียร์ฮะเคลียร์ก็เคลียร์แบบ พูดไปทีนะฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาต่อมานะคุณอากันดาครับสิครับอาจารย์สิครับผมนะคุณมนทาบอกว่า สวัสดียามบ่ายครับอาจารย์นะฮะคุณออปโป้คุณคุณพินิจออปโป้ครับ คุณก็ช่วยเขาบ้าง พูดร่ำไรอยู่ใดนะครับผมนะฮะ คุณมาลิครับสิครับผมนะครับ คุณทวีบอกว่าจำ สภาพมาใหม่ๆจมไม่มีอะไร อะไรเจ๊งมามีอะไรเจ๊งมานะครับคุณกาญจนาครับคุณจำนงบอกว่าอาจจะไม่ได้ทักทาย กับขออภัยโอเคนะครับเอานะครับได้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีขอบคุณมากครับพันไลค์เนาะ ก็ชัดเจนนะครับเหมือนที่ลุงว่านะครับวันนี้ถ้าฟังคลิปนี้แล้ว ที่ลุงกับ นะครับพี่เสือได้ ได้เป็นคนสัมภาษณ์นะครับ ถือว่าชัดเจนที่สุดผมเรื่องเงินผมก็เลยเข้าใจแล้ว ผมนึกว่าขายได้แล้วไปขอเงินจาก จากแม่แม่นกมาใหม่อีกหนึ่งหมื่นไม่ใช่ครับมันเป็นเงินอยู่ในก้อนหกหมื่น เมื่อมีการขายได้ เมื่อขายแล้วแสดงว่าจะไม่มีร้านนั้นแล้ว เผอิญว่าแม่นกเขาไม่สบายเขาก็เลยอ่ะอยากได้อ่ะเงิน บางส่วนบ้าง ที่ได้แม่ได้ลงทุนได้สร้างไป อะไรไปเนี่ยไม่ว่าจะร้านอะไรเนี่ยอ่ะเอามาให้แม่หน่อยแม่จะได้เอาไปรักษาตัว แม่จำเป็นต้องอ่ามีเงินส่วนหนึ่งไปรักษาตัว นั่นคือเรื่องของเรื่องมันเกิดเหตุขึ้น มันเกิดเหตุขึ้น แสดงว่ามีการพูดคุยกันโทรคุยกันกับแม่แม่นก นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยเงินอยู่ในก้อนหกหมื่น ซอยแบ่งซอยได้เงินหกหมื่นมาเขาคุยกับ เขาเคยคุยกับท่านหมื่น ท่านหมื่นอีกมันมีสองท่านนะท่านหมื่นนั้นน่ะ ก็บอกว่าทางนู้นบอกว่าถ้า ถ้าได้เงินแล้วส่งไปให้แก โอนไปให้แกห้าหมื่นก็แสดงว่าอีกหนึ่งหมื่นเนี่ย เป็นค่าในหน้า มันมีสองมันมีเงินสองก้อน แบ่งกันแล้ว แต่ แม่นก ไม่ได้สักบาท จากหกหมื่น แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกับ กับไปบอกแม่นกว่า อ๋อ หนึ่งหมื่นโอนให้กับลุง มันกลายเป็นเงินสามก้อน แต่เงินก้อนนั้นน่ะเป็นเงินทิพย์ ไม่รู้จะซื้อใจหรือเปล่าซื้อใจแม่นก ก็เลยพูดไปแบบ ปากเปราะไปเปล่า แต่พูดให้พูดให้มันจบจบไป อ๋อเออเออโอนโอนโอนให้ลุงไปแล้วหนึ่งหมื่น ก็ถือว่าจบ ในความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเงินสามก้อน แต่ความแตกก็คือ เงินที่บอกว่าโอนให้ลุงอ่ะ ลุงกับ ผู้ใหญ่ใจดีได้มาคุยกัน กลายเป็นว่าเงินทิพย์ ปัญหาจึงเกิดขึ้น นะครับแม้ตอนนี้ มาเห็นเงินอีกก้อนหนึ่งอยู่กับ แม่ออฟ แม่ออฟบอกแล้วว่าเงินนี้เป็นส่วนที่เขาจะได้เพราะว่าทางนู้นเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าเงินหมื่นนี้เอาให้ลุง แต่เป็นเงินที่เขาจะได้พึงจะได้ในการเป็นนายหน้าอ่ะถูกแล้ว แม่ออฟ กับนั้นไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด แต่คนที่กำลังไม่พูดต่อเลยก็คือมันคืออะไรอ่ะ หรือคุณจะบอกว่าเงินที่ให้แม่ออฟน่ะคือให้ลุง อ้าวแล้วแม่ออฟก็ไม่ได้เงินค่านายหน้าสิ คุณก็ไม่มาพูดอีกมันก็เลยอึมครึมอยู่อย่างนี้ แต่พวกเราเห็นว่าแม่ออฟควรจะได้ก็ถือว่า คุณควรจะเอาเงินอีกหมื่นหนึ่งจากห้าหมื่น ตัดออกมาจากห้าหมื่นเอามาให้แม่เอามาให้แม่นกอีก เรื่องก็จบครับเรื่องก็จบเลย ส่วนคุณจะไปไหนก็ไปคุณจะเอาเงินสี่หมื่นไปดาวอังคารก็ไปเถอะไม่มีใครว่าคุณคุณจะไม่มาหาลุงเลยก็เป็นเรื่องของคุณ คุณจะได้สี่หมื่นตัดญาติขาดมิตรกับลุงก็เลยไม่มีใครว่าครับลุงก็ไม่ได้ว่า ก็อยู่ใครอยู่มัน แต่พอเรื่องแดงจนป่านนี้แล้วคุณก็ไม่มาพูดเนี่ยปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นคุณไม่มาพูด ลุงก็เลยลุงก็เลยบอกว่าแล้วยังมีลูกมาบอกว่าให้ไปสืบเอารู้แล้วจะหนาวลุงก็เลยขำกันเนี่ยเออ อย่างที่ลุงลุงเสือบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะครับทุกคนฟังคลิปจบรู้แล้วนะครับว่าใครจะหนาวเห็นไหม ก็คือจบเลยนะตอนเย็นนี้นะครับจำได้จำได้นะ ลุงเขานัดพวกเราอยู่ที่ช่องมนโอม แล้วลุงจะพูดเรื่องทั้งหมด ตั้งแต่บ้านหลังแรกจนหลังบ้านสุดท้ายคือบ้านย่าอาชิว่าแต่ละบ้านได้มายังไงลุงจะพูด นะเพราะเราอย่าลืมนะแต่ลุงไม่ได้บอกว่ากี่โมงนะผมหรือผมจำไม่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมเราไปเจอกันอยู่ที่ชุมชน FCTP อยู่ที่มนโอมนะครับช่องมนโอม Channel นะครับผมนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอท่านมีแต่ความ ความสุขความเจริญเนาะนะครับก็ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดร่วมคุยนะครับร่วมทักทายเนาะ ยังไงเราก็ยืนหนึ่งรักลุงรักป้ายืนเคียงข้างต่อไป วันนี้ผมขออภัยที่ของขึ้น นะครับคำพูดใดไม่ อ่าไม่ฟังแล้วไม่สละสลวยไม่เป็นที่พอใจ ผมก็ขอกราบขออภัยไว้ตรงณตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมเอ้ามาจาก อ่ามาจากป้าอาจารย์ <laughs> ผมกำลังจะลงพอดีนะแล้วเจอกันใหม่นะครับรอกันอีกทีคือชุมชนมนโอม Channel นะครับผมนะครับสวัสดีครับ